สบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันนี่แหละตอนสวยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วเลยสิพากันไปยามปลากัน เฮาเป่งน้ำเด้น้ำมันเริ่มบกแล้วปลาเริ่มลงแล้วพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
แม่นเมื่อวานนี่บ่ลง <laughs> มายามอยู่3-4รอบ สบายดีพี่น้อง แต่เข้ามาเบิ่งกับฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว
ไปเปลี่ยน
เสียดายบ่
ตัวพวกใหญ่นี่เด้เป็นแต่หัวมัน มันก็ดีโด
แมวเขาลงมากินเนาะ
แนวเขาลงมา
หาเมื่อคืนนี้ บ่เห็นไฟเมื่อคืน แห้งแน่เลยเด้น้ำก็ได้ บืนทางแคมแคมแคมมันเอาไปจ้ะ
อันนี้มันจะเป็นตะลุกมัน จะไปร่วมกับบนเดียวให้หนึ่ง
มันสิกองอูอยู่อ่ะอยู่ไปจังเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเลย พาพี่น้องมายามปลาอีกแล้ว โอ้ เขาหากะเกี่ยวได้ให้หนึ่ง บ่ทันบ่ มื้อเช้านี่มาแล่นขุบปลากับบักดีโด ปลามันขึ้นมาเด้ 3-4 โตโอ้ยว่ะเอานำบ่ทัน เล่นแตะขี้มัน มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยอุ้ยไหลขึ้นน้ำก็มีแล้ว แล่นขึ้นน้ำก็มี สิมานหรือบ่มานพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ป๊าดโถโอหยัวอยู่หาคนใหม่มาไว้ก่อนเด้เป็นต้นติ้วมาเด้เบิ่งเขาสิไปหาหาเด้อ เหยียบไว้ แดดโพดโพพี่น้องเอ้ยหาคนใหม่มาหายบ่ดาวแล้ว ป๊าดโถคือสิมานขนาดเลย
ตัวขอน้อยมาจะใช้
เอาลุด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 
ปล่อยเพียงปลาเลี้ยงรวมรวม
มันยังสิลงอีกอยู่ในปลาเนี่ยเนาะ มือแรงดาว ของแท้เลยมือแรงนี่เจ้านะ
ปลูกปลาเลี้ยงเห็นแนวเข้าไปยังเห็นขี้มัน
ป๊าดเสียงดินสวดๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลาเค็งล้วนๆโหลดบอก
จะลงไปหอดหลุมอยู่
ใช่
นี่มันอยู่ในแคมๆปากทอมันมือเช้านี่ ป๊าดตัวพี่น้องเพิ่นมาท่อเล่นหะนะ พี่น้องบ่เห็นน้ำข่อยดอก ป๊าดเสียงดินตามๆเลย นี่ในมือนะในมือนะ หลุดลงไปแล้วยามันอะไรยังเอามา
จะเป็นยังไงต่อ
ป๊าดตัวปลาเข่ง มึงดูพี่น้อง ป๊าดตัวแล้ว
รอบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะพี่น้อง
ป๊าดโถ อีพ่ออีแม่เอ้ยพูน่ะ มันหันอยากแดดมันก็เลยมันเป็นอะไร เอามาอยู่โฮมเด้นี่พี่น้องมาอยู่โฮม เห็นชัดบ่พี่น้อง ป๊าดโถดาว นี่มันยังอยู่ในนี่นี่
นั่งดิ้นนั่งดิ้นดิ
ป๊าดโถหัวเพิ่นน่ะนะสองๆอยู่ เตรียมเอาอีกเอาขึ้นมาอีกผูกไว้จักหน่อย ถูก บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ อันนี้นะเฮาคอเลยได้พี่น้องเอ้ย สิให้เราให้เด้อว่าปลานี่ ปีสิมานี่ข่อยสิบ่อัน บ่เฮ็ดมันเลยได้ว่ะ บ่มีแต่ปล่อยถิ่มได้น้ำ ขอเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าที่เจ้าทางบ้ากระปูนี่ นี่พวกปลา มีกระปูนี่แหละสร้างมันพี่น้องเอ้ย ให้เฮาสิเอาขึ้นไปถิ่มไว้ไกลๆพู้น ใช่มันก็มากัดพวกนี้ผมมันหนีบเอากินเลย เป็นไง
นี่คือตัวรอบหนากันเอามา
อ๋อ เอาเลยนะ ขึ้นเมื่อ
โอ้มันโดนนิดหน่อยถ้าเลยต่อขอตัวกูถิ่มมันจะย่อยเท่านี้
นี่
มา น้องคนนี้กระดิกเราผักนะ
เต้นเซลๆอยู่เอาข้าวโพดใหม่มา ปิดไว้ก็ มีอยู่ประมาณ มื้อเช้านี่ประมาณซ้ำนี่บ่ดาว
บ่นะบ่ได้ไล่กันเลย
หากระบืนลงแสดงว่า มื้อเช้าได้บ่หลายปานนี้ว่าซั่น เกือบเต็ม เกือบอันน่ะ อย่าว่าอย่าครึ่งของพอแล้ว ป๊าดแล้ว เพิ่นมาโทษนะหัวเพิ่นน่ะชงโซ่อยู่
ไป
ปลาเค็งมัน
เอาไง
อันนี้ปลาเค็งตัวนี้นี่นี่นี่
คือคันเขาบ่สิเอาเพราะว่าใจเป็นหาคุณ
โอ้ยของแท้เลยแหละคันอันบ่เอาก่อนนะ อันนี้เข้ามาฉีดเอาก็เป็นเท่าใดเนาะ ฟูเสียงดินนะเซลๆอยู่พี่น้อง ตาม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 อยู่ สะออนเด้ ฟู ชูเผาลงเด้อชูเด้อน้ำแห้งปลาชูเด้อ เจ้าให้เจ้าหน้ากะ ขออยู่ขอกินหน่อยได้ ปลาเจ้านะ ให้ผู้เจ้าได้เนาะ ผู้พ่อปู่กำลัง เกี่ยวเขาให้ที่ซองพี่น้อง มันเกี่ยวโบไปโบมาเขามันนั่นนะ มันหนาแน่นะก็มันห่วงสูงเฮ้ยต้นมันสูงแล้วก็มันหนักน้ำ ไปเบิ่งตัวเทิง ปลาให้มันลงมาแล้วอัน มายามอีก
เบิ่งสิได้
รอบแรงพอแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบ่ถูกขาด
รอบค่ำ มายามอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวประมาณ
ก็ได้สิลงโอเค
มันมีอยู่3บ่อนที่เฮาสิพยายาม โอ้ยพอเป่งนะแดดออกมานะดาวเขาเฮานะ สุกจนว่า เนี่ย
นี่ผมว่า โอ้โหนี่ผมเป็นโอ้โห ลูกปลาเค็งเป็นแผ่นอยู่
ใช่
อ่ะปลาคอปลาเค็งเซลๆอยู่
มันอยู่ในนี้ป๊าปลาเค็งขนาดเรา
อู้เค็งแล้วครับ
มันขึ้นบ่ มันบืนบ่ มันบ่ลงนี้ ปลาซิวนะ มาท่อเหรียญซื่อๆ คิดมันลงดูหันนะ เถื่อมันอยู่แถวท่อ ป้าพญากระปูนะดาวหักโค้งมันเลยนะเอาโค้งมันมา อันนั้นนะ โค้งกระปูนะ มากัดเหรียญแยงเขานะขาดไว้ได้
บุ้ง เป็น
บ่มีจักโตเลยบ่
ไปเมื่อก่อน
ใครเบิ่งก่อนว่าซะ ป้าโถปลาซิวอะนะ พี่น้องสิเวียนหัวนำเฮานี่แหละ หมุนไปเวียนมาอยู่ พอมาท่อนะดาวมันคือบ่ลงปลาซิวนี่ น้ำยังไหลบ่แห้งบ่
ลงครับ
เป็นแผ่นอยู่หากบ่ลงนะยุบๆอยู่ ปลาเข็งบ่
บัวลายโต
บ่ได้คือตัวหลุมบ่สองตัวแล้ว
นี่ มันหนาลายกันปล่อยไปแล้วเนาะ
ปลาซิวนะ
ลงไปอีกปลาเค็งก็
สามสี่ตัว ปลาเค็งแล้วแสบมันปิ้งมันสดๆพี่น้องเอ้ย ปิ้งเพื่อเอาไปทอด พอได้กิน แต่ว่าปลาซิวก็บ่อยากได้ปานใดดอก <laughs> เมื่อเช้านี่ก็เลือกโอ้ยว่าคือบ่ได้ที่สิแล้ว ถ้าบ่เลือกก็เสียดายเพราะว่าได้ยามมาแล้วเด้ ถ้าบ่เอาก็เสียดาย เลย ได้ยามอีก นะเซลๆอยู่เป็นท่อเป็นแผ่นอยู่เห็นได้ยินเสียงปลาคนแหงมาปลานี่นะบ่ได้ย่านคนจักดิ นี่ผู้นางหลุดๆอยู่ เขาบ่ได้ว่าเอาได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ คันเพิ่นลงนี่ห่วยได้หลายอยู่ ย่านแต่เพิ่นบ่อยากลงนะ มาเล่นน้ำซื่อๆ โพูน ปลาใหญ่ก็แซวๆอยู่ ให้นี่ปลาเค็งก็หลายได้ให้นี่นะ มีเบิดผู้ให้อะไรเนาะ ไปเบิ่งตัวเทิงบัดนี้ นะคึกๆเคย
อันนี้ก็ยันไปเก่งกินข้องใหม่ที่ แต่ระบบบุกเป็น
บ่อยากเกี่ยวเขาลุยตมปานใด สิได้ลุยคือเก่าหั่นแหละ
ก็จะเป็นเบิดเป็น นี่มันปลอดภัยเบิดเลยจังเลย จะฟังจะใช้ว่า
บัดนี้สิใช้กระทั่งแล้วบัดนี้ ตัวน่ะพ่อเลยตัวไห้นะ เมื่อคืนนี้ บ่ยอมลง น้ำมันยังหลาย ให้บ่ดาวเพิ่นลงมาเผาอยู่เพิ่นว่า โอ้ยมันบ่ลงดอกมื้อแลงนี่แหละมันสิบืนแน่ ตาบ่เป็นตาเพิ่นนะ ก็ได้กินอยู่ได้ได้หลายกว่าปีกายอยู่ ฮะ ปลาหยัง
โอ้โห
นี่แป้งบอลใหม่อันนี้
ตะเพียน
พุดอันนั้นมันใหม่เพราะว่าท่อเฮามันน่ะนะ
ไม่มีอย่างเลย
ฮะ
ไม่มีอย่างเลย
มันลงแล้วมันขึ้นมาจังเนาะ
มีแต่ถาปลาดุกเท่านั้น ปลาดุกกับปลาเลี้ยง
มันขึ้นได้อยู่นี่
บ่ลงไปมันก็ปิดเลย
หากบ่มีบ่
เอามันเลยเด้ครับ อันนี้ก็ปลาซิว
มาท่อเหลนซื่อๆโอ้ปลาซิวนะ
มันสิแห้งหมดเลยเด้น่ะ
ป้าถูดาวจะคือบ่ขวดลงนี่ ได้อยู่มันลงเหรอนะ หากบ่ได้มีไผผ่าที่เมื่อคืนนี่ เด้ได้เด้เอารถ เขาดินออกได้ชู มือหดเทียงซะก่อนนะ ปลาเข็งดิตัวนี้ลงอยู่บ่หลายปานใด บ่ทอตัวแรกดิคักเลย
ซิวกับพอกระเทิน มันจะไปเค็งเลย
ปลาเข็งตัวใหญ่เนาะอีพ่ออีแม่มาเลยเนาะ
ลุงเทนอยากปีกบ่เนาะเดี๋ยวสิแบ่งไปหาอยู่เด้อ นี่ขึ้นเมื่อต้นเที่ยงซะก่อน นี่เกี่ยวเขาซะก่อน
ตอนเที่ยงหรือตอนแรกก็ได้ไปเอาตอกเลย
ตอนแรง เดี๋ยวต้นเที่ยงกับตอนแรงเด้อ เอาไปปิ้งแซ่บๆจักบาทพอ คักอยู่ตัว
แม่นั่นแหละ พอได้กินเฮาก็ได้ ได้หลาย ได้หลายสุดๆกับมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่ได้หลาย
ไปสกินเอาไว้ให้หมูมันก่อน
หืม เดี๋ยวยังมีอยู่ปลายังนี่นะปลาเข็งนี่ทั้งนี้
อมไว้ ไหน
นี่นี่นี่บ่แม่นติ บ่แม่นเนาะ มันพ่อกระเทินบ่
โอ้ให้เอาไปให้ยังดิ
เอาหลุดนะโอ้บ่เอาดอก <laughs> หลายใจขนาดเลย
พี่น้อง
ได้หลายเต๋อพี่น้องเอ้ย
ไม่เบิด
ยังเบิ่งบ่ได้ ปลาหลาย เกือบครึ่งกระตา หักขี้เหงื่อน้ำได้ <laughs> บ่แม่นจะมีปลา
อารุ่นปลาดุกมือแรงบน
เมื่อแรงมีปลาดุกเกลืออุ้ย พูดนะ ปลาขาวจนจะสิมุน ได้ยินแต่เสียงเพิ่นดินตามๆอยู่ทางใน พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชม
ตัวสุดท้ายนะมันเหมาะเพราะว่ามันมีน้องกุงหลงอยู่หนาทอเลย น้
มันลงไปมันก็ไปอยากขึ้น
องที่เลิกที่สุด คือว่าหน้ามันตะก้อนอยู่หนาทอเบิดเลย ปลายังมันก็ลงหันมาแรงก็ลงคือกัน
โอเคจ้าสบายดี
ไปละพี่น้องเอ้ย ไหว